หาไม่เจอเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย หาบุงไม่เจอเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย ง่วงไหม
ง่วงยัง
บุงง่วงไหม บุงง่วงไหม ไม่ใช่ตาปี๊บ
บุงง่วงยัง
บุงง่วงไหม บุงบุง บุงง่วงไหม ง่วงอ่ะ
ง่วงไหมครับ
ง่วงมากไหมอ่ะ
ง่วงยัง
ง่วงมากไหมอ่ะ
ท่าทางง่วงมาก
ง่วงเหรอ
ง่วงเหรอ
ง่วงไหม
หน้าดำเชียว เริ่มตาแป๋ว เออง่วง ง่วงมากไหม อืม ง่วงมากไหม
นอนบนนอนล่าง
ไปแล้วนะ
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บพรุ่งนี้เจอกัน ไป นี่นะนอนในกล่องนะ